โอ้ย โอ้ โอ้ฮะ
โอเคสัตว์กูเกือบเลิกเล่น Minecraft เล่น Mini World แล้ว <laughs> ถ้าตะกี้ไม่ได้ ไม่ได้อัดนะ
ที่มีโอกาสเป็นตำรวจมากกว่าสามเปอร์เซ็นต์ กูคนดีหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อะเพื่อน หวย เฮ้ย เห็นนั่นไหม เห็นไหม เห็นไหม ศพ ใครเพิ่งเดินผ่านไปนะ อืมอย่ามาใกล้อุ้ย รอยช้างเย็ด ไอ้เชี่ยหมาใช่กบ ไอ้เชี่ยหมาใช่กบมัน เย็ดตูดกู ที่กูเล่นไป cover มา สุ่มได้ตัว เอส เอส อาร์ มากกว่าสองตัวในโลเดียวตั้งแต่รอบแรก โว้ย อู้ห้องน้ำ ไม่มีสบู่ใช่ไหมอุ้ยเหี้ย เสีย เออ ไม่เสียมันใกล้เชี่ยไอ้เชี่ยชักช่องนึง <laughs> ไอ้นั่นเหมือนเลยอะเดี๋ยวนะ เหมือนชิบหายเลยอะสักช่องหนึ่งอะ อ้าวจบแล้วเว้ยกูขอดูเขาก่อนเอ้ยนี่ฮะ เชี่ยช่องอะไรวะ นั่นเทอร์เรีย แบบเป็นผู้ดูแลประชาชน แทงประชาชนก็ได้ไม่ห้ามไม่เป็นไร ดูแลหรือแทงก็ได้ พอได้หมด โอเคกูไม่ได้เป็นเหี้ยอะไรเลย คืออะไรวะ อุ้ย ไอ้อะ มึงมาแอบกับกูใช่ไหมตะเกีย ไอ้นั่นไอ้นั่นเห็นกู เห็นปะ <laughs> เฮ้ย ล็อกเป้าหมายสัตว์ รอบนี้มันคนเดียวแหละ โอกาสเป็นมันต่ำเตี้ยเลี่ยดินน่ะ มันไม่มีทางได้เป็นอยู่แล้ว กูจะไว้ใจมันได้แน่นอนหนึ่งร้อยเปอร์ โอ้ยไว้ใจมันได้จริงด้วยปะ ไม่หัวแตกไปแล้วนะ <laughs> หัวแตกไปแล้ว อย่าไม่เอากูกูไอ้เชิด อย่าอย่ายุ่งกูอย่ายุ่งกูอ่ะ ไหนไอ้เหี้ย มึงเคยฆ่ากูกูผีกูผีแบบ เนี่ยกูผีกูผีแบบไม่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 ได้ไปไปเกิดใหม่อะมาล้างแค้น ไหนวะมันคนอื่นเขาเห็นเราคนอื่นเขาเห็นเราปะ น่าจะไม่น่าจะเห็นเราเป็นแบบ ไม่เห็นเลยแหละ วิญญาณวิญญาณเครียดแค้น เชี่ยประตูลับ แม่ง นั่นไง กูเจอละ เออแล้วกูบินได้ <laughs> แล้วก็ตัวแค้นเลยอะมึงอยู่ไหน ฮ่า ไล่ฆ่าคนไล่ฆาตกรชั่วเดือนูได้ไงวะนะ ไม่ใช่อ่ะ โอเคมันฆาตกรชั่ว เลวซ้ำ <laughs> ไปไหน อ่ะอ๋อไม่ใช่นี่หว่าโอ้โทษทีพี่ชาย <laughs> โหพ่อมึงแต่มึงมึงเลือกที่เกิดให้กูดีมาก <laughs> กูเดินถอยไปกู <laughs> กูหลับสบายเลยนะครับ ไอ้นั่นเป็นคนดีมาแล้ว รอบนี้มันอาจจะ ดีแหละ มันคงไม่ได้เป็นแบบ โอเคหัวส้มนั่นปลอดภัย หัวส้มคนดีจำไว้ ซอมบี้น่าจะดี หรือมันตายตกน้ำกันวะ <laughs> ตายอะไรกัน เชี่ย เชี่ยเห็นก็เต็มไปด้วยศพ สัตว์แม่ง เกมดีว่ะเหี้ยตายปุ๊บขุดหลุมศพให้พร้อมเลย โอเคก็จะบอกไม่น่าไว้ใจ <laughs> ฆาตกรแม่ง เหมือนรู้สึกอยู่ด้านหลังเลยอะ เอ๊ะ เอ๊ะคืออะไรอะ น่าสงสัย เดี๋ยวดูไหมกู เอานู่นนะครับพี่ อันนี้คือเปลี่ยนห้องเหรอ เชี่ยคนเดิมหายหมดแล้วคนที่กูไว้ใจได้ไม่อยู่แล้ว มันกดผิด เอฟ แต่ความดีที่กูทำน่ะกูเชื่อว่ามันยังอยู่ ใช่ไหมครับ ไหน โอเคไหนกูก็ไม่ชั่ววะ ศพงั้นเหรอ ไม่คุ้นๆนะเราอ่ะ <laughs> เพิ่งเล็งหัวมึงเลยคนนี้ แต่เราไม่ได้เปลี่ยนเซิร์ฟเหรอ คนไม่คุ้นเลยแต่อันนี้คุ้น <laughs> คนดี ใช่ไหม ใช่ไหมนายเป็นคนดีใช่ไหมครับ นายเป็นคนดีแน่นอนร้อยเปอร์ ไอ้นี่มันไว้ใจได้ หันหลังกันปุ๊บมันตายแล้ว <laughs> ใช่ไหม ซอมบี้โอ้โหห้องเดิมห้องเดิมซอมบี้ยังอยู่ มันตามกูวะ ไม่ใช่กูไม่ใช่กูใจเย็นไม่ใช่กู เล็งนู่นงั้น นั่นไง ฆาตกรปีศาจร้าย นี่ <laughs> ไม่ต้องห่วงเพื่อนกู จัดการเรียบร้อย ดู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  ว้าเอ้ยสิบสองเปอร์เซ็นต์แล้วแล้วเฮียไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วเนื้อไม่น่าอร่อยนะพวกนี้ เฮีย น่าอร่อย มา เฮียสิบสองเปอร์เซ็นต์นี่เฮีย ไอ้สิบเปอร์เซ็นต์อย่างไรเฮียคืออะไรวะ เกมแม่งไม่ยุติธรรม เฮียกูสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว มาให้กูสักทีดีวะ โอ้กินเนื้อแมวเลยวะ เฮ้ย แม่งซอยจุเบลแซ่บๆกู เข้าหน้าแล้วอุ้ย ไม่ทาสแมวโดนทาสแมวแม่งล้างแค้นแล้วไอ้จะแดกเนื้อแมวอ่ะ แม่งสับกูหัวแตกเลยวะ นี่ ไก่ว่ะตัวอะไรอ่ะอุ้ยตัวเหี้ยอะไรวะ น่าอร่อยอ่ะเดี๋ยวพี่ชาย อ่า รสชาติ มึงเห็นใช่ไหม มึงเห็นใช่ไหมเอาตีดิ มึงเห็นเห็น ผู้ส่งรู้รู้เห็นนะรู้เห็นไอ้เหี้ย อะไรอะเอ้ยใครใครตายเพื่อนเห็นปะ <laughs> จงโจงอย่างนี้แหละ โอ้ยแล้วแม่งคำไม่งามคำเลย อ่า มาสิอ่าสนุกตรงนี้นะ <laughs> มันสนุกอย่างนี้นี่เองสินะกามิ สุดยอดเลย